กลับที่เดิม
ชอบจังจัง
อย่างนี้
พอแล้ว
ไม่เอา
อย่างนี้ต้องขย้ำ ขย้ำขยี้ขยี้ขย้ำขยี้ขยำเลือดหยด
ไม่รู้จะห้ามยังไงเท่งเอ้ย มึงก็ไม่เข็ดไม่หลาบบ้านช่องก็ยังเข้าไม่ได้โอ้เป็นห่วงมึงจัง
มาแข่งเกมกันดีกว่าครับมาโอเคมา
อ้าวนี่เข้ากันเลย
อะไรยังไง
น้องแนนนี่
นี่
น้องนอนไหน
นอนไหนนะ
นอนไหนนะ
นี่น้องอ๋อง
จ้า
นี่พี่เอ๋ง
อ๋องเอ๋งอ๋องเอ๋งอันนี้คุณเจมส์
เจมส์
กับนั่นอะไร
จู
ละครช่วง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 ละคร
ละครชีวิต
เอาใครก่อนเอาที่เอาเลยที่
ถ้าหัวนี่เป็นไมเคิล ถ้าไหล่นี่คือเอ็น
เอวิสก้นอีท
ก้นอีท
ภาษาช้าภาษาช้าลองนี่
อุ้ยพี่ไม่ได้
เล่นได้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 ไม่เอาเล่นเลยเล่นเลยคนถามที่เป็นคนถาม คุณไม่ต้องเก่งเลย แล้ว
ก็บอกไม่เล่นไม่เล่น
กูไม่เอาแล้วเขาจะเล่นอะไรต่อแล้ว ไม่ไหวแล้วสมองซีกซ้ายกูยาวอยู่ซีกขวาแล้ว โอ๊ยไม่ต้องขอโทษแล้วขนาดนี้ ดีเนี่ยแค่ไมเคิลเอ็นวิทกูไม่ให้ปลาแตกเลย
หนักมาก หนักมาก
มาพร้อม
ไมเคิล
ไมเคิล
เอ็นวิทคุณไม่ต้องพูด
บาจี้ไง
ไมเคิล เอ็นวิท อีท ไมเคิล เอ็นวิท ไมเคิล เอ็นวิท อีท
อาจารย์
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เส้น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจำได้ไงไล่ไปเรื่อยๆสองสามครั้ง
แล้วเมื่อไรมึงจะหยุด
ก็เดี๋ยวก็หยุดเองแล้วมึงก็เมื่อไหร่จะหยุด
เรื่องอะไรวะ ตึง เจาะจงมาก เจาะจงมาก
ไวจริง